ใหม่ซิสเต m มาซุปเปอร์ติน บางพิเศษยิ่งซอกซอนสะอาดลึก
เรามานั่งกันอยู่ที่บริเวณป้ายรถเมล์ปากซอยลาดพร้าว
ทำไม
71
เพื่อ
แน่นอนเรามาเล่น Wi-Fi เนี่ยของเนี่ยกรุงเทพ Wi-Fi ฟรีเนี่ย
กลับเถอะไป
อย่าเพิ่งกลับตรงนี้เขามีของดี
นั่นคือ
สับปะรดหยีถ้าอยากได้อยู่ในกระเป๋า
ไม่ใช่บีน้ำทิพย์
มีพ่อค้าดี
หรอ
พามาเปิดหูเปิดตา
ซึ่งนางบอกว่ามีของดีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเข้าไปดูในร้านว่าของดีนั้นคืออะไร เขาบอกว่าเจ้าของร้านใช่ไหมเจ้าของร้านใช่ไหม
ใช่เจ้าของร้าน
ที่นี่หน้าตาดีมากมีสายสืบส่งรูปไปให้เราดูเราก็เลยตามมา
ถูก
แต่ก่อนที่ไปเจอพ่อค้าปิ้งแวะปิ้งย่างกินก่อนกันแล้วกันเพราะว่า
ฉันว่าไม่ต้องสนใจพ่อค้าเราสนใจอาหารดีกว่าเพราะว่ามันดูละลานตาไปหมดเลย
เฮ้ยเขาเตรียมมาให้แล้วว่าอุ๊ย
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เอง โอ้ยทำไมโอ้ทำไมตามันโอ้ยมันปิ๊งปิ๊งวิงวังอะไรขนาดนี้โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีที
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะแนะนำตัวให้ชาวเธอให้รู้จัก
แนะนำตัว
สวัสดีครับชื่อพิณครับผมอายุ27
หน่อย
ปีครับ
ค่ะ
อืม
เป็นเจ้าของร้าน
เป็นเจ้าของร้าน
เป็นเจ้าของร้าน Mashita ครับผม
ค่ะ
เคยกินข้าวเย็นด้วยกันกับฉันไม่ห่าง
เป็นร้านแบบไหนดูก็รู้แล้วว่าต้องเป็นร้านที่ขายพวกก๋วยจั๊บหรือว่าขายพวกแบบ
อ๋อใช่ครับขายหมูปิ้งแล้วก็ขายพวกอ๋อ
ฮะ
ใช่ด้วย
ร้านปิ้งย่างใช่ไหม
ครับผม
อ่ะมานั่งคุยกันดีกว่านั่งคุยกันดีกว่าคุณพิน
นั่งคุยกันดีกว่า คุณพิน
ครับ
คุยกันก่อนเลยทำไมถึงไปนอนทับกระดาษหนังสือพิมพ์จนมันมีรอยอะไรมาติดแขนกันเนี่ย
อ๋อพอดีช่วงก่อนผมเออใช่ครับ
ไม่ใช่เปิดมานานยังคะ
เออ Mashita เปิดนานแล้วครับเปิดตั้งแต่อยู่เชียงใหม่แล้วครับ
ค่ะ อ๋อแล้วที่เชียงใหม่ยังมีไหม
นี่นะ
ที่เชียงใหม่ปิดแล้วครับ
ก็มาอยู่ที่กรุงเทพแทน
ใช่ครับอยู่ที่นี่แทน
เราก็มาดูแลที่นี่
ใช่ครับ
เป็นคนเชียงใหม่เหรอ
แม่นครับ
อ๋อไหนอู้อู้อู้ให้หน่อย หมายถึงอู้งานอ่ะไม่ได้ว่าอู้คำเมืองหรือว่าอะไรอ่ะเออใช่แบบ
อ๋ออู้งานใช่ไหมครับโอ้เต็มเลยเดี๋ยว
อยาก
เต็มเลย
เนี่ยอู้อยู่ที่มานั่งคุยกับเราเนี่ยเขาควรจะไปทำงานของเขาอยู่แล้ว
สอน อู้อยู่ อ่ะพูดถึงเรื่องของกินดีกว่าถ้าอย่างนั้นนะ
อ่ะ จิรามีอะไรบ้าง
เดี๋ยว
ค่ะ
เราเสิร์ฟเตาเลยก็ได้
เออได้เอาเตาวาง
ได้ค่ะ กินไปคุยไปเนาะเป็นความคิดที่ดี
กินไปคุยไป
ครับ
จะมีอะไรหนักหนา
น้ำจิ้มนี่ก็ต้อง
มีประมาณ
ครับผม
เป็นสูตรของที่บ้านนะสิ
ล้านอย่าง
ใช่ครับทุกอย่างเลยครับเป็นสูตรของคุณแม่หมดเลยครับ
นี่ใครคะเนี่ย นี่ใครคะเด็กเสิร์ฟในร้าน
อ๋อ ใช่ครับน้องชายครับ
น้องชายโอ้เป็นน้องชายขึ้นมาเลย
พูดเลย อ๋อลูกชายครับผม
ลูกชายมีลูกแล้วเอาเนื้อมาเยอะๆเลยค่ะแม่จะไม่คุยกับพ่อค้าแล้วค่ะเพราะว่าจะกินอย่างเดียวเลย
ครับผม
ค่ะ
นั่นเรามานั่งนี่ลูกมา
อ่ะโอเคหนูนั่งนี่ลูก
กลัวกระเท
อยู่กับเจกก่อนลูกอยู่กับเจกแป๊บนึงนะคะ
ยเขากลัวกระเทยเอามาอยู่กับอาเจกมาลูกมา
อ่ะ
แล้วที่นี่เปิดได้กี่ปีแล้วคะ
ปีเดียวเองครับยังไม่
ปีเดียวเอง
อาจจะยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำไปครับ
ใกล้จะครบปีแล้ว
เหรอ
ใช่ครับ
เป็นยังไงดีไหม
เออผลตอบรับลูกค้า
ก็กระแสตอบรับก็โอเคครับ
เพราะคนกรุงเทพตะกะนะคะคนเชียงใหม่ <laughs> กินน้อยนะคะกินครับกิน
ปกติเราอยู่ร้านดูแลเองทุกวันอยู่แล้วปะคะ
ใช่ครับใช่ อยู่ทุกวัน
ค่ะ
ก็มีบางทีก็ไปส่งลูกไปเรียนบ้าง
อ๋อ ไปเรียนที่ไหน ก็คือไปเรียนตัดผมกับทางกทม
ใช่ครับเรียน
เด็กๆก็คือให้เขาเรียนอาชีพไปได้เลยเนาะ
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวโตมาอีกหน่อยก็ ยกพวกได้เลยสบายเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 
มันต้องมีการห้ามบ้างอะไรบ้างมันจะส่งเสริมกันไปหมดทุกอย่าง อร่อยไหมครับ
อร่อย
ก็ต้องบอกอร่อยนะคะร้านป้าปานะคะถ้าบอกไม่อร่อยหนูได้ไปอยู่ข้างถนนเลยนะคะลูกหนูไม่ได้เข้าบ้านมาอีกแล้วนะคะอร่อยไหมครับ
อย่าทำให้ครอบครัวเขาแตกแยก
เป็นงานเด็กเขาเป็นงานหนูพอแล้วนะลูกให้ป้ากินบ้างนะคะป้ามากินนะคะลูกป้ามาถ่ายเพื่อกินนะคะป้าไม่ได้มาอยากคุยกับหนูเยอะนะคะลูกเอาลูกค้าที่มาที่กรุงเทพอ่ะ
ส่วนมากเน้นคนทำงานมากกว่าครับ
ค่ะ
อืม
คนทำงานแล้วก็คนที่ขาจรนะครับที่รถติดเพราะแถวนี้จะรถติดมาก
ค่ะ
ก็แวะกินซะเลยระหว่างที่รถติดอย่าไปเสียเวลาบนท้องถนน
ใช่ ใช่
รถติดมากเราก็ให้เขาเลี้ยวเข้ามาแล้วก็ให้เขามากินตรงนี้เลยอ๋อมันก็เป็นอย่างนั้นแล้วมันมีลูกค้าแบบว่าลูกค้าสาวๆที่แบบว่ามานั่งกินแล้วก็แบบ
ใช่ ใช่
เออ
เห็นเราแล้วก็ให้เราแบบตักอันนั้นให้กินให้เราแนะนำอะไรอย่างนี้มีไหม
ไหม หรือแบบลูกค้าที่ออกสาวก็ได้มีไหม
อ๋อ ก็มีบ้างครับแต
หรอ
่
แต่ว่าเมียเราก็เดินออกมาตบ
ใช่ครับ
มันมีเป็นแบบไหนเล่าสิ
เออ
ก็แบบขอถ่ายรูปบ้าง
มีวิธี ขอถ่ายรูป
ขอถ่ายรูป
ก็ชวนคุยบ้าง
อ่ะฝากร้านหน่อยดีกว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาหรือว่าคนที่อยากจะมาทานมาร้านเรายังไงเวลาเปิดเวลาปิดอะไรบ้าง
อ๋อครับฝากร้าน Mashita ครับอยู่ลาดพร้าว71ครับผม อยู่ต้นซอยเลยฮะ แล้วก็
ลาดพร้าว71ต้นซอย
ใช่ครับถ้า เส้นถนนลาดพร้าวถึง71ปุ๊บเลี้ยวเข้ามาเลยอยู่ตรงข้ามวินมอเตอร์ไซค์เลย
ค่ะ
อืม
ครับผม
แล้วมาไม่ถูกก็ถามพี่บินแถวนี้ก็ได้เขาก็รู้จักเหมือนกัน
ใช่ครับ แล้วก็ร้านเปิดจันทร์ถึงศุกร์ช่วงเวลา5โมงเย็นถึง5ทุ่มครับผม
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเสาร์อาทิตย์เปิดเที่ยงครับถึง5ทุ่ม
ทานอาหารเนี่ยยิ่งปิ้งย่างเนี่ยต้องระวังเพราะว่าน้ำจิ้มเนี่ยมีกระทุ่งกระเทียมมันอาจจะเป็นปัญหาเวลาเราไป
อ่า
ใส่เพื่อนเนี่ยเพื่อนจะกลัว
ครับ
เออเพราะว่า
ไม่ได้ว่าลมปากนะเพราะว่าเราน่ากลัวนะหน้าตาเราน่าเกลียด ค่ะเราก็ต้องมีตัวช่วยค่ะแล้วก็มี
ครับ
gift set จาก Systema มามอบให้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ มาเทสรับแล้ว
รับสิลูกขอบคุณคร
ขอบคุณครับ ขอบคุณคัรับ
บรับไหมครับใหม่แปรงสีฟัน Systema Super Thin บางพิเศษยิ่งซอกซอนสะอาดลึกค่ะ